ด้วยนะเว้ยบ้านสองเล่นไม่ได้ สไนขึ้นอู่อะ
มีโอมี
ช้าแล้วนั่งลงมาช้าแล้ว
ระวังซ้ายนะ
ฉีกมุมนี้ฉีกไปยิงให้ไม่ได้ว่ะมีตัวล็อกอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งเรียนให้ อาจจะได้ทั้งสองก่อนตาย
ผมจะกดยิงตีรถรถพยาบาลนะให้มันออกมา
อย่ากดไปไม่ตาย
รู้แล้วยิงกดมันไงให้มันออกมา
เฮ้ยเหมือนมี วี เอส อะ
มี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  เอ บี พี ออกด้วย
เออว่ะสไนสองตัว
เห็นเห็นเห็น
โอนิสุกะอยู่เอ่อรถขนอ้อยอะรถรถอะไรวะรถขนอ้อย
รถตัดอ้อย
ลานจอดมาร์เก็ตเล็กอะนั่นแหละโอนี้
โอ้
แล้วก็ช้าแล้วช้าแล้วช้าแล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายช้าตายช้า
ตายสองตายสองตายสอง ตายสาม ตายสี่
ตายลงเกิดไวๆนะ
ตายสี่แล้วตายสี่แล้ว
ต่อไฟคุมทางซ้ายไว้ฮอนคุมทางซ้ายไว้ฮอน
คุมข้างนอกแล้วเหรอพี่ หัวแม่งอ้อมอ่ะ
หน้าไฟตายห้าหน้าไฟตายห้า ตายหกตายหกหน้าไฟตายหก
จอดเคลียร์จอดเคลียร์
พี่ตายปะ
หน้าไฟตายเจ็ดหน้าไฟตายเจ็ด
เฮ้ยมันอยู่ตรงรถ รถพยาบาลอีกประมาณเอ้ยรถรถรถทรายอ่ะอีกสามตัว
หน้าไฟตายเจ็ดแล้ว
มาดูมาดูมาดู
ไอหนึ่ง
สวย สวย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 
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
มาสามไปหนึ่งตัวระวังด้วย
ช้าบนราคาอูเลยเดี๋ยวเราให้ช้าบนราคาอูบนราคาอูซิก
จอได้ยินผมปะ
ราคาราคาอูซิกบนราคาอูซิก เล็งให้เล็งให้ไว้ใจกูไว้ใจกูขอแค่ไว้ใจ ตายตายตาย
ด่วนเลย
ไอ้สัตว์
พี่ฝั่งนี้
ตายเก้า
วิ่งมาวิ่งมาเลยพี่วิ่งมาเลย
ตายเก้าไอ้เหี้ย
จอดเพื่อนเพื่อนก็ได้เลยผมผมผมให้ผมพอได้อยู่
รถเกิดไหนอ่ะ
อยากเอามาสามว่ะ
ข้างๆพี่อะไร
อยากเอาไหมพี่จอด
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
เอาดิเอาดิ
กินกินยืมทีมไม่ได้ก่อนนะ
ยิงได้ยิงได้
ได้ได้ได้นิก
ลงสองลงสอง
พี่ขยับออกมาอ่ะช่วยแล้ว
เอาอยู่เอาอยู่
ฟังกูโซนโซนอื่นโซนอื่นคุมไว้นะ
ริม
ฟังกูนะ
น้ำเกิดเยอะมาก
โซนโซนอื่นคุมคุมไว้เหมือนเดิมนะโซนอื่นอ่ะ
ลงสาม
ขึ้นยังไงวะ
สวยขวา
ลงสี่
มีบ้างมีบ้างแล้วมันแทง
ไอ้บอสอัด